สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ pcc nurse talk นะคะ โครงการพัฒนาความรอบรู้ด้านสุขภาพแก่ประชาชนผ่านสื่อออนไลน์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของบริการวิชาการคณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ หัวข้อ Nurse Talk ในวันนี้นะคะ ที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ก็คือภาวะไขมันพอกตับนะคะ ทางรายการก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ประจำภาควิชาการพยาบาลรากฐานนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะคะ ขอต้อนรับอาจารย์ปรมัตถ์กิจจานุกิจวัฒนาค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สุพิศราสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
อาอาจารย์ปรมัตถ์คะ ภาวะไขมันพอกตับคืออะไรคะ
ค่ะ ภาวะไขมันพอกตับนะคะก็คือการที่มีไขมันสะสมในเซลล์ตับนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นไขมันในรูปแบบของไตรกลีเซอไรด์นะคะซึ่งปกติอะค่ะอาจารย์ชมพู่เวลาที่เรารับประทานอาหารเข้าไปนะคะเป็นอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตก็คือกลุ่มแป้งน้ำตาลแล้วก็ไขมันนะคะสารอาหารเหล่านี้ก็จะเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายของเรานะคะแต่เมื่อไหร่ที่ร่างกายของเราบริโภคอาหารประเภทนี้เข้าไปในปริมาณที่มากเกินความจำเป็นของร่างกายค่ะสารอาหารเหล่านี้มันก็จะสามารถเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนรูปเป็นไขมันแล้วก็จะสะสมในเนื้อเยื่อไขมันแล้วก็สะสมในเซลล์ตับได้ค่ะ
จากที่อาจารย์เล่ามานะคะ
ค่ะ
ถ้ามีไขมันเนี่ยไปพอกในเซลล์ตับเนี่ยจะมีผลต่อการทำงานของตับไหมคะ
ก็ถ้าไขมันนะคะมีการสะสมที่เซลล์ตับนะคะก็จะทำให้โครงสร้างของเซลล์ตับเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็นั่นหมายความว่าจะทำให้ตัวเซลล์ตับเนี่ยทำงานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพค่ะ
อืมแล้วปกติเนี่ยตับมีหน้าที่อะไรบ้างคะ
หน้าที่ของตับนะคะมีค่อนข้างหลากหลายนะคะเยอะมากนะคะที่สำคัญก็คือนะคะตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่รับสารอาหารมาจากระบบย่อยอาหารนะคะซึ่งตับก็จะทำหน้าที่ในการปรับเปลี่ยนรูปแบบของสารอาหารเหล่านั้นนะคะให้เป็นรูปแบบที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ตัวอย่างก็เช่นการสังเคราะห์โปรตีนอัลบูมินนะคะหรือโปรตีนที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือดนะคะแล้วก็ที่สำคัญมากเลยก็คือตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่สะสมพลังงานในรูปแบบของไกลโคเจนนะคะเมื่อร่างกายของเราขาดพลังงานนะคะตับก็จะทำหน้าที่ในการสลายไกลโคเจนให้เป็นกลูโคสเพื่อให้ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้แล้วสุดท้ายนะคะก็คือการทำหน้าที่ในการกำจัดของเสียนะคะของเสียหรือสารพิษนะคะที่ร่างกายได้รับเข้าไปไม่ว่าจะเป็นยา แอลกอฮอล์นะคะหรือว่าฮอร์โมนนะคะ ตับก็จะทำหน้าที่ในการกำจัดออกซึ่งการกำจัดออกนี่ก็จะเป็นในรูปแบบของการขับทิ้งทางเดินปัสสาวะนะคะแล้วก็การขับทิ้งที่อุจจาระค่ะ
จากที่อาจารย์ปรมัตถ์พูดมาเนี่ยตับมีหน้าที่หลายอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างนี้สาเหตุของการเกิดภาวะไขมันพอกตับมีอะไรบ้างคะ
สาเหตุของการเกิดภาวะไขมันพอกตับนะคะ ก็จะมีด้วยกันสองสาเหตุนะคะ สาเหตุแรกก็จะมาจากการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ สาเหตุที่สองก็คือสาเหตุที่ไม่ได้จากเกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งสาเหตุแรกนะคะที่มาจากการดื่มแอลกอฮอล์ก็เกิดจากการที่ผู้ป่วยเนี่ยดื่มแอลกอฮอล์เป็นระยะเวลานานติดต่อกันนะคะ แล้วก็ดื่มในปริมาณที่มากต่อวันนะคะ ส่วนสาเหตุที่สองก็คือเกิดจากการที่มีโรคนะคะ เช่นโรคอ้วน โรคเบาหวาน หรือภาวะดื้อต่ออินซูลิน รวมไปถึงการมีไขมันในเลือดสูงนะคะ แล้วก็ มาจากการใช้ยาบางกลุ่มนะคะ เช่นการใช้ยาสเตียรอยด์นะคะ หรือการใช้ยาพาราเซตามอลในขณะที่สูงติดต่อกันเป็นเวลานานค่ะ
จากที่อาจารย์ปรมัตถ์พูดมานะคะ สรุปได้ว่าสาเหตุของการเกิดภาวะไขมันพอกตับเนี่ยมีมาจากสองสาเหตุหลัก
ค่ะ
สาเหตุแรกก็คือมาจากแอลกอฮอล์ สาเหตุที่สองก็คือมาจากสาเหตุอื่นที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วคนที่มีภาวะไขมันพอกตับเนี่ยจะมีอาการแสดงอย่างไรบ้างนะคะ
ก็โดยปกติแล้วนะคะ อาการของภาวะไขมันพอกตับเนี่ยก็จะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ หรืออาจจะไม่มีอาการนะคะ แต่ถ้าการสะสมของไขมันในเซลล์ตับนะคะ ยังคงเกิดขึ้นอยู่นะคะ ก็จะทำให้เกิดการอักเสบของเซลล์ตับได้นะคะ เมื่อมีการอักเสบเกิดขึ้นเนี่ยจะมีทำให้มีอาการอ่อนเพลีย คลื่นไส้อาเจียนนะคะ แล้วก็เจ็บบริเวณใต้ชายโครงขวา ซึ่งเป็นตำแหน่งของตับนะคะ ถ้าการอักเสบเนี่ยยังเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะ เป็นการอักเสบแบบเรื้อรัง ก็จะทำให้เกิดการสร้างพังผืดเกิดขึ้นที่ตัวเนื้อตับนะคะ เมื่อเกิดพังผืดเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวโครงสร้างของตับเนี่ยสูญเสียหน้าที่ ก็จะทำให้เกิดภาวะตับแข็งเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งตับได้อีกค่ะ
อาจารย์คะกรณีที่ไม่แสดงอาการเนี่ย
ค่ะ
ทางการแพทย์พยาบาลมีวิธีการตรวจหาความผิดปกติไหมคะ
อ่ามีค่ะ คือการวินิจฉัยนะคะ เราก็จะมีการซักประวัตินะคะ ร่วมกับการตรวจทางห้องปฏิบัติการ ก็คือการเจาะเลือดนะคะ เพื่อดูการทำหน้าที่ของตับนะคะ รวมไปถึงการตรวจพิเศษ เช่น การทำอัลตราซาวด์นะคะ การตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ เช่นการทำ ซี ที นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็คือแพทย์ก็จะเป็นผู้พิจารณาในการเลือกว่าจะตรวจด้วยวิธีใดค่ะ
ค่ะ จากที่อาจารย์ปรมัตถ์ให้ความรู้กับพวกเรามานะคะ เราก็จะพอทราบแล้วว่าภาวะไขมันพอกตับเนี่ยเป็นภัยร้ายภัยเงียบนะคะ ที่เราจะไม่รู้เลยว่าเกิดพยาธิสภาพที่ตับตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ขอคำแนะนำจากอาจารย์ปรมัตถ์นะคะ ว่า
ค่ะ
เรามีวิธีการดูแลป้องกันตัวเองไงที่จะไม่ให้เกิดภาวะไขมันพอกตับคะ
ค่ะ ก็วิธีการดูแลตัวเองเนี่ยง่ายมากนะคะ ที่สำคัญก็คือเรา ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยอย่างน้อยๆเราก็ควรออกกำลังกายให้ได้ สาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ แต่ละครั้งก็คือก็ควรที่จะ สามสิบ นาทีขึ้นไปนะคะ ถึงจะได้ประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องควบคุมเรื่องของน้ำหนักในคนที่มีภาวะน้ำหนักเกินนะคะ เพราะว่าสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับก็คือเรื่องของการที่มีน้ำหนักเกินหรือในคนที่มีโรคอ้วนนะคะ ซึ่งการควบคุมน้ำหนักนั้นเนี่ยสำคัญเลยก็จะต้องมีการเลือกรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งการรับประทานอาหารที่เหมาะสมก็คือจะต้องรับประทานให้ครบห้าหมู่นะคะ แล้วก็เลือกชนิดที่มีไขมันต่ำนะคะ แล้วก็กากใยสูงนะคะ การทานไขมันนะคะที่เหมาะสมนะคะ ก็คือจะต้องเป็นไขมันที่มาจากปลาทะเลนะคะ หรือไขมันจากพืช เช่นน้ำมันมะกอกนะคะ ถ้ากลุ่มของโปรตีนนะคะ อันนี้ต้องระวังนะคะ ในเฉพาะสัตว์ประเภทเนื้อสัตว์เนื้อแดงนะคะ เราก็ควรจะเลือกมาทานเนื้อสัตว์เช่นเนื้อปลานะคะ อันนี้ก็จะมีประโยชน์ มีไขมันที่ดีนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะคะ ในผู้ที่ยังคงดื่มแอลกอฮอล์อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ดื่มในปริมาณที่มากต่อวันนะคะ ก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงได้นะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะคะ ง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะทางรายการนะคะก็ได้รับสาระความรู้จากอาจารย์ปรมัตถ์เยอะเลยนะคะก็หวังว่าท่านผู้ชมนะคะจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยนะคะไปใช้ในการเป็นแนวทางในการดูแลป้องกันตนเองจากภาวะไขมันพอกตับนะคะทางรายการนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์ปรมัตถ์กิจจานุกิจวัฒนานะคะที่มาเป็นเกียรติให้กับรายการในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะทางรายการ pcc nurse talk นะคะก็ต้องขอจบการดำเนินรายการเพียงเท่านี้นะคะถ้ามีคำแนะนำหรือข้อติชมใดๆนะคะสามารถคอมเมนต์มาได้ทุกช่องทางนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามรายการ pcc nurse talk นะคะซึ่งเป็นช่องแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของบริการวิชาการคณะพยาบาลศาสตร์วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาให้ความรู้กันนะคะก็จะสามารถนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะคะวันนี้ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กระดิ่ง สวัสดีค่ะ